ท่านผู้ชมครับ อากาศดีมากเลยนะ มีนกบินด้วยนี่ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นไหมนะ แล้วก็อัดต่อเนาะ อันนี้ก็เป็นคนเก็บเฟืองของเราคนเดิมนะ นี่นะท่านผู้ชม เป็นอะไร อากาศร้อนมากๆ เลยนะ แต่ก็อากาศดีอยู่นะ แต่มันร้อนนะ โอ้ ฝูงนกเยอะมากมายเอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเรามาอัดนะ อันนี้ต่อไปกันเลยเนาะ นี่นะท่านผู้ชม เครื่องกำลังทำงานนะนี่ อันนี้ก็หุบไปใส่อันนั้นเนาะ ให้มันอัดต่อ ท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วย กล้องก็อาจจะไม่ชัดนะท่านผู้ชม เพราะว่าเราใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะ เราไม่มีงบซื้อกล้องเนาะ ถ้าภาพไม่ดีก็ขออภัยด้วยเด้อ ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าได้กี่ก้อนเมื่อกี้น่ะ โอ้ มันขี้ตมนะนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย